นี่คือการปูพื้นสระน้ำแบบรวดเร็วและประหยัดเวลา เพราะเขาใช้แผ่นไวนิล PVC หนาพิเศษที่มาแทนการปูกระเบื้องแบบเดิมๆ หัวใจสำคัญคือการเชื่อม ช่างจะใช้เครื่องเป่าลมร้อน เชื่อมรอยต่อทุกจุดให้เป็นเนื้อเดียวกัน 100% ทำให้สระของคุณมั่นใจได้เลยว่ากันน้ำรั่วซึมได้แบบเด็ดขาด ไม่ต้องกลัวปัญหาซึมตามร่องยาแนวอีกต่อไป พอปล่อยน้ำเข้าสระก็พร้อมใช้งานทันที ผิวสัมผัสเรียบเนียน ทำความสะอาดง่าย หมดปัญหาเชื้อราและตะไคร่ตามรองกระเบื้อง คุณคิดว่าโยนหัวก้อยคือ 50-50 ใช่ไหม จริง ๆ มันไม่ใช่เลย เวลาคุณดีดเหรียญขึ้นไป เหรียญมันจะหมุนตามแรงเริ่มต้นของคุณ และนี่แหละคือปัญหา เพราะด้านที่หงายขึ้นตอนเริ่มโยน มีโอกาสกลับลงมาด้านเดิมมากกว่า มีงานวิจัยจากสแตนฟอร์ดทดลองโยนเหรียญเป็นหมื่นครั้ง ผลออกมาว่าเหรียญมีโอกาสตกด้านที่เริ่มต้นอยู่ด้านบนมากกว่า เล็กน้อยประมาณ 51% เลยนะ ไม่ใช่ 50-50 แบบที่เราคิด สรุปคือหัวก้อยไม่ได้ยุติธรรมจริง แต่เอาจริง ๆ คนส่วนใหญ่ไม่รู้ด้วยซ้ำ ครั้งหน้าเดิมพันเหรียญจำทริคนี้ไว้ได้เลย เคยสงสัยไหม ทำไมไฟจราจรต้องเป็นแดงเหลืองเขียว แต่ที่ญี่ปุ่นบางอันดันเป็นสีฟ้า จริง ๆ แล้วไฟจราจรใช้ 3 สีนี้เพราะมันมองเห็นง่ายที่สุด โดยเฉพาะแดงที่มีความยาวคลื่นสูง มองไกล และเตือนชัด ส่วนเขียวมองง่ายในตอนกลางวัน และแยกจากแดงได้ดี แต่ญี่ปุ่นมีเรื่องพิเศษ ภาษาญี่ปุ่นดั้งเดิมไม่มีคำว่าเขียวแยกออกจากฟ้าแบบชัดเจน พอทำไฟจราจรยุคแรก ๆ เขาก็ทำไฟเขียวอมฟ้าเพื่อให้ตรงกับภาษานั่นเอง สรุปคือสีไฟจราจรโดนกำหนดด้วยทั้งวิทยาศาสตร์และภาษา แต่ถ้าคุณไม่กดติดตามผม ขอให้คุณติดไฟแดง 20 นาที
นี่คือซอฟต์เซลวัตถุสามมิติที่ไม่มีมุมแหลม และสามารถเติมเต็มพื้นที่โดยไม่มีช่องว่างหรือส่วนที่ทับซ้อน ในเดือนกรกฎาคมบนสถานีอวกาศนานาชาติ นักบินอวกาศได้เติมน้ำเข้าไปในโครงสร้างนี้อย่างระมัดระวัง เนื่องจากปราศจากแรงโน้มถ่วงของโลก น้ำจึงเริ่มก่อตัวเป็นเยื่อเมมเบรนที่ขอบ ก่อนจะค่อยๆ เติมเต็มโครงสร้างทั้งหมด กลายเป็นเซลล์อ่อนนุ่มที่ทำจากน้ำทั้งหมด นี่เป็นครั้งแรกที่รูปทรงสามมิติที่มีความโค้งพื้นผิวเป็นลบ ถูกสร้างขึ้นจากน้ำในสถานะไร้น้ำหนัก เป็นการค้นพบที่น่าทึ่งมาก
นี่คือวิดีโอแสดงปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์ที่น่าทึ่ง เมื่อปล่อยโซ่ลูกปัดออกจากบีกเกอร์ ลูกปัดที่ไหลออกมาจะดีดตัวขึ้นสูงเป็นรูปโค้งเหนือปากบีกเกอร์ ก่อนจะตกลงสู่พื้น ซึ่งแตกต่างจากการปล่อยเชือกหรือเส้นด้ายธรรมดาที่ไม่เกิดการดีดตัวขึ้น สาเหตุเกิดจากลูกปัดในโซ่มีความแข็งแกร่งเล็กน้อยคล้ายแท่งสั้นๆ ต่อกัน เมื่อส่วนของโซ่ที่อยู่ก้นบีกเกอร์ถูกดึงขึ้น ส่วนที่ถูกดึงจะหมุนและกระทบกับลูกปัดที่อยู่ข้างใต้ ทำให้เกิดแรงผลักขึ้นด้านบนอย่างต่อเนื่อง การผลักดันนี้ทำให้โซ่พุ่งสูงขึ้นเป็นน้ำพุ นี่คือการประกอบเครื่องจักรหนักๆ โดยใช้ความเย็นจัดเข้าช่วย แทนที่จะใช้แรงกระแทก นี่คือเทคนิค cryogenic assembly หลักการคือใช้ไนโตรเจนเหลวทำให้โลหะหดตัวลงอย่างสม่ำเสมอในเวลาอันสั้น แม้จะหดลงเพียงแค่ระดับไมโครเมตร แต่มันก็เพียงพอที่จะสร้างช่องว่างให้ชิ้นส่วนที่เคยฝืดจัดสไลด์เข้าไปได้แบบลื่นปรื๊ด และพอโลหะกลับมาอุณหภูมิปกติมันจะขยายตัวกลับมาติดแน่นถาวรแบบที่แข็งแรงสุดๆ ในกรณีที่ชิ้นส่วนใหญ่มาก ช่างอาจต้องใช้ไฟลนอีกฝั่งให้ขยายตัวควบคู่ไปด้วย เพื่อให้การประกอบสมบูรณ์ที่สุด ไม่มีมนุษย์ออกแบบเครื่องยนต์นี้เลยแม้แต่คนเดียว นี่คือผลงานของ AI ที่ใช้การออกแบบ Generative Design ครับ สังเกตไหมว่าโครงสร้างของมันดูแปลกตา คล้ายกับกระดูกหรือสิ่งมีชีวิตในธรรมชาติ นั่นเป็นเพราะ AI คำนวณหาจุดที่แข็งแรงที่สุดโดยใช้วัสดุน้อยที่สุด โดยไม่มีขีดจำกัดทางความคิดเหมือนมนุษย์ และผลลัพธ์จากการทดสอบภาคสนามก็ออกมาอย่างที่เห็นครับ มันทำงานได้ทรงพลัง มีประสิทธิภาพสูง และทนทานต่อความร้อนมหาศาลได้จริง นี่คือการพิสูจน์ว่า AI กำลังจะเข้ามาเปลี่ยนโฉมหน้าวิศวกรรมอวกาศไปตลอดกาล ถ้าคุณชอบเรื่องราวเทคโนโลยีล้ำๆที่เปลี่ยนโลกแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปหน้าครับ นี่คือคอมแช่น้ำ แต่ทำไมมันถึงไม่ช็อต ความจริงแล้ว มันคือน้ำมันสังเคราะห์ที่มีคุณสมบัติพิเศษ คือไม่นำไฟฟ้า ที่เขาต้องเอาคอมไปแช่น้ำ มันก็เพราะน้ำมันนำความร้อนได้ดีกว่าอากาศหลายเท่า เสียงพัดลมที่เคยดังสนั่นจะเงียบกริบ ฝุ่นที่เคยเกาะแผงวงจรก็ไม่มีวันโผล่มาให้เห็น Data Center ระดับโลกเขาใช้กันเป็นเรื่องปกติเลย แต่บอกก่อนนะว่าอย่าหาทำเองที่บ้านซี้ซั้ว เพราะนอกจากจะจัดเตรียมยากแล้ว ถ้าจุ่มลงไปเมื่อไหร่ ประกันคอมของคุณจะสิ้นสุดทันที แบบไม่ต้องสืบ ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวล้ำๆแบบนี้ ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะครับ รู้ไหมครับว่าแม่เหล็กสุดแกร่ง ถ้าเจอความร้อนสูงๆ จะกลายเป็นแค่ก้อนเหล็กไร้ค่าได้ ลองเอาไฟผลใส่แม่เหล็กนีโอดิเมียมจนร้อนจัด ผลคือพลังดูดหายเกลี้ยง แต่สามารถคืนชีพแม่เหล็กได้ด้วยเครื่อง magnetizer แรงดันสูง 2,000 โวลต์ แค่เอาแม่เหล็กใส่เข้าไปในช่อง แล้วกดปุ่มปล่อยพลังงานไฟฟ้ามหาศาล เพื่อจัดเรียงโมเลกุลข้างในใหม่ พอเอาออกมาลองดูดอีกรอบ มันแรงกว่าเดิม เหมือนได้อัปเกรดเลเวล ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวล้ำๆแบบนี้ ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะครับ นี่ไม่ใช่ผ้า แต่นี่คือคอนกรีตที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่มนุษย์จะสร้างได้ ในตอนนี้มันเรียกว่า UHPC คอนกรีตชนิดพิเศษที่ยืดหยุ่นเหมือนเนื้อผ้า แต่แข็งแรงทนทานเหมือนเหล็กที่ไหลได้ ภายในอัดแน่นด้วยเส้นใยเหล็กและผงซิลิกาขนาดไมครอน ทำให้มันรับแรงได้มากกว่าคอนกรีตทั่วไปถึง 10 เท่า แข็งแรงจนต้องใช้ในป้อมปราการทหาร สะพานยักษ์ หรือแม้แต่ตู้เซฟธนาคารเท่านั้นครับ ถ้าคุณมีคอนกรีตที่ไม่มีวันพังแบบนี้จะเอาไปสร้างอะไรกันบ้าง ลองคอมเมนต์ไอเดียมาบอกกันหน่อยครับ ถ้าน้ำปริมาณมหาศาลนี้ไม่ทำงาน จรวดมูลค่าหมื่นล้านอาจจะระเบิดเป็นผงได้ทันที ภาพที่คุณเห็นไม่ใช่การดับไฟ แต่มันคือระบบ Sound Suppression ตอนปล่อยจรวด NASA จะฉีดน้ำกว่า 1.7 ล้านลิตรลงไปในเวลาแค่ไม่กี่วินาที ที่ทำเพราะเสียงเครื่องยนต์มันดังกว่า 200 เดซิเบล ความดังระดับนี้สร้างคลื่นกระแทกที่แรง พอจะสะท้อนกลับไปฉีกร่างจรวดให้พังทลายได้เลย น้ำพวกนี้จะเข้ามาทำหน้าที่ซับเสียง และเปลี่ยนพลังงานทำลายล้างให้กลายเป็นไอน้ำสีขาวที่เราเห็นกันนั่นเองครับ ถ้าเป็นคุณ คุณจะเอาน้ำปริมาณมหาศาลขนาดนี้ไปทำอะไร คอมเมนต์บอกหน่อยครับ แค่น้ำทะเลสองแก้วก็สามารถเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าให้เราใช้ได้นานถึง 45 วัน นี่คือนวัตกรรมสุดล้ำจากโคลอมเบียที่เปลี่ยนน้ำเค็มให้เป็นพลังงานสะอาด โดยใช้ปฏิกิริยาเคมีระหว่างน้ำเกลือกับแมกนีเซียม เพื่อสร้างกระแสไฟฟ้าได้ทันทีครับ นอกจากจะให้แสงสว่างแล้ว ยังมีพอร์ต USB ไว้ชาร์จมือถือ หรือฟังวิทยุได้ด้วย ตัวเครื่องทำจากวัสดุรีไซเคิล 100% ทั้งทนทานและกันน้ำ เหมาะมากสำหรับพื้นที่ห่างไกล หรือสายแคมปิ้งตัวจริง นวัตกรรมเปลี่ยนโลกแบบนี้ เพื่อนๆ อยากให้มีในไทยบ้างไหม คอมเมนต์บอกกันหน่อย ถ้าคุณคิดว่าขับรถ 120 ก็เร็วแล้ว แสดงว่าคุณยังไม่รู้จักถนนที่เหยียบมิดไมล์ได้แบบถูกกฎหมาย นี่คือออโตบานในเยอรมนี ถนนไฮเวย์ที่โด่งดังไปทั่วโลก เพราะบางช่วงของที่นี่ไม่มีการจำกัดความเร็ว คุณจะซิ่ง 200 หรือ 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ได้ ตราบเท่าที่รถคุณไหว แต่หัวใจสำคัญไม่ใช่แค่ความเร็วครับ แต่คือระเบียบวินัย คนที่นี่ขับชิดขวาตลอด เลนซ้ายมีไว้แซงเท่านั้น และพื้นผิวถนนที่นี่เนียนกริบแข็งแรงกว่าถนนทั่วไปถึง 2 เท่า เพื่อรองรับความเร็วระดับซูเปอร์คาร์โดยเฉพาะ ถ้าเป็นคุณมีโอกาสได้ไปขับที่นี่จะกล้าเหยียบไปถึงเท่าไหร่ คอมเมนต์บอกผมหน่อยครับ เครื่องบินหน้าตาประหลาดนี้บินเร็วกว่าเสียง นี่คือคองคอร์ดเครื่องบินพานิช ความเร็วเหนือเสียงที่วิ่งเร็วถึง 2,180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เร็วขนาดที่ว่าถ้าคุณบินจากลอนดอนไปนิวยอร์กคุณจะใช้เวลาแค่ 3 ชั่วโมงครึ่ง ในขณะที่เครื่องบินปกติใช้เวลาเกือบ 8 ชั่วโมง เรียกได้ว่าบินแซงหน้าการหมุนของโลกจนเห็นพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตกได้เลยครับ แต่น่าเสียดายที่ค่าต่อแพงมหาศาลและโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นปี 2000 ทำให้มันต้องปิดฉากลงถาวรในปี 2003 ถ้ายอดไลค์ถึง 3,000 ผมจะมาเล่าเหตุการณ์ในปี 2000 ให้ฟัง นี่คือการติดฟิล์มให้กับรถยนต์ เขาจะใช้น้ำพ่นไปที่รถของคุณก่อน น้ำพวกนี้จะช่วยให้ฟิล์มขยับได้ง่าย ทำหน้าที่คล้ายกาว แต่มันจะไม่ติดหนึบทันที พอไล่น้ำออกจนหมด ฟิล์มจะแนบสนิทไปกับผิวรถทันที แม้แต่ร่องมือจับที่ยากก็ยังเนียนกริบเหมือนไม่ได้ติด การติดฟิล์มข้อดีคือทำให้รถคุณดูเหมือนใหม่ และไม่เป็นรอยขีดข่วนที่ตัวรถจริง ๆ แต่ถ้าคุณไม่กดติดตาม ผมขอให้รถคุณเป็นรอย ที่นี่ห้ามดับรถเด็ดขาด ยินดีต้อนรับสู่ยาคุตสค์ประเทศรัสเซีย เมืองที่หนาวที่สุดในโลกครับ ที่นี่อุณหภูมิติดลบได้ถึง-50 ถึง-70 องศา เหตุผลที่ห้ามดับรถก็เพราะถ้าน้ำมันหยุดไหลเพียงครู่เดียว เครื่องยนต์จะแข็งตัวทันที และคุณจะสตาร์ทมันไม่ติดอีกเลย จนกว่าจะถึงฤดูใบไม้ผลิชาวเมืองที่นี่จึงต้องสตาร์ทรถทิ้งไว้ตลอด 24 ชั่วโมง หรือไม่ก็ต้องจอดในโรงรถที่ติดฮีตเตอร์เท่านั้นครับ หนาวระดับตู้เย็นยังเรียกพี่แบบนี้ เป็นคุณจะทนอยู่ได้กี่วัน คอมเมนต์บอกผมหน่อยครับ นี่คือวิธีดึงแสงแดดเข้าบ้านแบบ 100%โดยที่คุณไม่ต้องเปิดไฟทิ้งไว้ให้เปลืองค่าไฟอีกต่อไป นี่คือระบบ Tubular Skylight นวัตกรรมท่อนำแสงที่จะช่วยดึงความสว่างจากท้องฟ้า ลงมาส่องสว่างกลางบ้านคุณโดยตรง ไม่ว่าจะเป็นห้องครัว ห้องน้ำ หรือโถงทางเดินที่เคยมืดสนิท ก็กลับมาสว่างไสวได้ทันที ติดตั้งง่าย ใช้เวลาแค่ 2 ชั่วโมง ไม่ต้องรื้อหลังคาบ้านเบอร์เริ่ม คุมแสงได้ด้วยระบบ Dimmer ปรับความสว่างได้ตามใจผ่านรีโมท จะเปิดรับแสงเต็มที่หรือหรี่ให้มืดตอนนอนก็ได้ แสงที่ได้คือนวลตา ดูแพง และที่สำคัญคือไม่นำความร้อนเข้าบ้านด้วย อยากให้แบบนี้เข้าไทยไหมครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมคุณถึงควรเลือกใช้น้ำมันเครื่องที่มีคุณภาพสูงอย่างที่คุณเห็น ในถังทดสอบทั้งสองใบนี้ถูกเติมด้วยน้ำมันเครื่องที่ต่างชนิดกัน เมื่อเครื่องยนต์เริ่มทำงาน น้ำมันเครื่องคุณภาพต่ำจะค่อยๆไหลลงไปกองรวมกันอยู่ที่ด้านล่าง ในขณะที่เฟืองฝั่งที่ใช้น้ำมันเครื่องคุณภาพสูงจะยังคงมีน้ำมันเคลือบหล่อลื่นอยู่ตลอดเวลา และแม้ว่าน้ำมันเครื่องจะแห้งหรือไหลออกไปจนหมดกระทันหัน เฟืองเหล่านั้นก็จะยังคงได้รับการปกป้องเป็นอย่างดี สนใจน้ำมันเครื่องคุณภาพสูง โปรเด็ดคลิกที่ตะกร้าได้เลยครับ นี่คือแก้วที่นักบินอวกาศใช้ในสภาวะไร้น้ำหนัก ในอวกาศไม่มีแรงดึงดูด น้ำจะไม่ไหลเข้าปากเหมือนบนโลก ปกติเลยต้องใช้ถุงกับหลอดดูดแทน แต่แก้วใบนี้ใช้แรงตึงผิว ด้วยดีไซน์ขอบแหลมเฉพาะตัว ทำให้น้ำค่อยๆ สอไหลขึ้นมาตามร่องได้เองโดยไม่ต้องพึ่งแรงโน้มถ่วงเลย มีใครอยากได้แก้วแบบนี้ไว้ใช้ที่บ้านไหมครับ นี่คือสเปรย์โฟมกันความร้อน นวัตกรรมที่จะเปลี่ยนบ้านร้อนให้เย็นสบายได้ทันที PU โฟมตัวนี้จะขยายตัวเข้าไปอุดทุกซอกทุกมุม ช่วยบล็อกความร้อนจากภายนอกไม่ให้เข้าสู่ตัวบ้าน แถมยังช่วยกันเสียงรบกวนได้ดีเยี่ยม ติดตั้งไวและช่วยให้แอร์ทำงานน้อยลง ประหยัดค่าไฟได้ยาวๆ ใครที่กำลังมองหาวิธีแก้ปัญหาบ้านร้อนแบบจบๆ ลองศึกษาเรื่องการพ่นฉนวนประเภทนี้ดู รับรองว่าบ้านน่าอยู่ขึ้นเยอะเลย ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ นี่คือเครื่องดีดตัวหรือ catapult หัวใจสำคัญที่ช่วยให้เครื่องบินรบลำมหึมาทะยานขึ้นฟ้าได้จากรันเวย์ที่สั้นนิดเดียวบนเรือรบ เพราะบนเรือบรรทุกเครื่องบินไม่มีรันเวย์ยาวเป็นกิโลเมตรเหมือนบนบก ระบบนี้จึงใช้แม่เหล็กไฟฟ้าแรงสูง ช่วยกระชากเครื่องบินหนักหลายหมื่นกิโล ให้เร่งความเร็วจาก 0 ถึง 260 กิโลเมตรได้ในเวลาแค่ 2 วิแรงส่งของมันรุนแรงจนนักบินต้องหลังติดเบาะเลยล่ะ ถ้าเป็นคุณได้ไปนั่งในห้องนักบินตอนโดนดีดตัว คิดว่าจะรู้สึกยังไง ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อย นี่คือภาพบรรยากาศการทำงานบนสายส่งไฟฟ้าแรงสูง แต่ดูเหมือนว่าสำหรับชายคนนี้มันจะเป็นเรื่องที่ง่ายเกินไป ดูสิว่าเขายิ้มกว้างขนาดไหน มีเพียงสายรัดนิรภัยเส้นเดียว กับความสูงที่มากถึง 200 เมตร แค่เดินไม่กี่ก้าวเหนือเหวลึก งานของเขาก็เสร็จสิ้นลง ถ้าเป็นคุณ คุณจะกล้าเสี่ยงแบบนี้ไหม น้ำพวกนี้น่ากลัวกว่าที่คิด เห็นมันใสจนเหมือนกระจกแบบนี้ แต่จริงๆ มันลึกและสกปรกจนคุณคาดไม่ถึง ถ้าเผลอก้าวลงไปแม้แต่ก้าวเดียว คุณอาจจะไม่ได้กลับขึ้นมาอีกเลย เพราะมันสกปรกมาก การที่น้ำนิ่งทำให้เชื้อโรคเยอะสุดๆ ความนิ่งคือกับดักที่อันตรายที่สุด เพราะภายใต้ความเงียบมันพร้อมจะกลืนกินทุกอย่างที่ตกลงไป ถ้าดูแล้วไม่ยอมกดติดตาม ผมขอให้คุณเดินสะดุดตกลงไปในน้ำบ่อนี้ นี่คือร่มกันแดดที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งซาอุดิอาระเบียใช้เงินสร้างไปมากกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์ ร่มแต่ละคันมีความสูงถึง 25 เมตร และเมื่อกางออกเต็มที่จะครอบคลุมพื้นที่กว่า 600 ตารางเมตร มีการสร้างร่มยักษ์เหล่านี้จำนวน 250 คัน ไว้ที่ลานกว้างในเมืองเมดินา เพื่อให้ร่มเงาแก่ผู้คนจากความร้อนระอุของทะเลทราย และพวกมันยังติดตั้งพัดลมพ่นละอองน้ำขนาดใหญ่ เพื่อช่วยให้พื้นที่บริเวณนั้นเย็นลงด้วย ชายคนนี้กำลังยืนอยู่ใต้น้ำในสระที่ลึกที่สุดในโลก ซึ่งตรงที่เขายืนอยู่ตอนแรกนั้นมีความลึกอยู่ที่ 30 ฟุต จากนั้นเขาก็ดำดิ่งลงไปอีก โดยสระแห่งนี้มีความลึกสูงสุดถึง 115 ฟุต สระนี้จุน้ำได้ถึง 4,200 ตัน หรือมากกว่า 1 ล้านแกลลอน ถ้าคุณพยายามจะดื่มน้ำในสระนี้ให้หมด คุณต้องใช้เวลามากกว่า 1,000 ปีเลยทีเดียว นี่คือ GPS โบราณของจีนเมื่อ 2,000 ปีก่อน ล้ำหน้ากว่าเข็มทิศ และเป็นความลับทางการทหารใช้ระบบเฟืองอัจฉริยะที่คำนวณการหมุนของล้อให้รูปปั้นชี้ไปทางทิศใต้แม่นยำตลอดกาล แม้จะเลี้ยวไปทิศไหน หรืออยู่กลางหมอกหนาก็ไม่หลงทาง ถ้าคุณก้าวพลาดเพียงเซนเดียวคือความตาย ชายคนนี้ขึ้นชื่อเรื่องการปีนหน้าผามือเปล่า แต่วันนี้เขาเปลี่ยนสนามรบมาเป็นกระจกและเหล็ก ท่ามกลางลมแรงบนความสูงกว่า 500 เมตร ไม่ใช่แค่ความสูงที่น่ากลัว แต่คือความกดดันที่ห้ามพลาดแม้แต่ครั้งเดียว เพราะเขามาเพื่อพิสูจน์ว่าขีดจำกัดของมนุษย์ไม่มีอยู่จริง เป็นคุณกล้ามองลงไปข้างล่างไหม ใครใจถึงพิมพ์กล้า ใครใจสั่นพิมพ์ไม่ไหว มาบอกหน่อย นี่คือจิมิของวัว อาหารพื้นบ้านที่สามารถหาได้ในเวียดนาม ขั้นตอนการทำคือ เขาจะเอาเกลือมาทำความสะอาดตามซอกให้สะอาดก่อน แล้วค่อยๆ เอาขนออกจนเนียนกริบ และนำไปใส่หม้อพร้อมกับสมุนไพรต่างๆ เพื่อดับกลิ่นคาว และต้มจนนิ่มได้ที่ รสชาติจะมีความเผ็ดเหมือนต้มยำ และมีเนื้อสัมผัสที่นิ่มลิ้น และสู้ฟันนิดหน่อย ลองแชร์ไปให้เพื่อนของคุณที่คิดว่ามันชอบอาหารนี้หน่อยครับ รู้ไหมว่าจริงๆ แล้วลิ้นของคุณสามารถติดหนึบกับไอติมได้ มันเกิดขึ้นเพราะไอติมนั้นเย็นจัดจนมันแช่แข็งความชื้นบนลิ้นของคุณ และเปลี่ยนความชื้นนั้นให้กลายเป็นกาวน้ำแข็งขนาดจิ๋ว วิธีเอาออกคือใช้น้ำอุ่น ราดลงไปที่ลิ้นเพื่อละลายน้ำแข็ง และอย่าดึงออกแรงๆ เด็ดขาด ถ้าคุณไม่กดติดตามผม ขอให้ลิ้นคุณไปติดกับก้นหุ่นเส้น นี่คือโดมยักษ์คลุมไซต์งานเพื่อกันฝุ่นกันเสียง มันมีความสูงเท่ากับตึก 15 ชั้น และครอบคลุมพื้นที่กว้างเท่ากับสนามฟุตบอล 3 สนามรวมกัน และไม่ต้องห่วง มันมีพัดลมดูดอากาศจากภายนอกเข้าข้างใน เพื่อไม่ให้คนงานร้อน และช่วยให้การก่อสร้างดำเนินต่อไปได้ แม้ในสภาพอากาศที่เลวร้าย และเมื่อสร้างเสร็จแล้ว โดมนี้จะถูกถอดออก เผยให้เห็นสิ่งปลูกสร้างใหม่ที่สร้างเสร็จสมบูรณ์ คิดว่าประเทศเราจะมีแบบนี้ตอนกี่โมงเม้นบอกที